ใบตีอ่ะ ซอยอดทนไม่ได้แม่ตุ้มกวน บ้า มึงอย่าลืมหมายถึงกูก็ ซอยแกต้องดังกูย้ายเป็นปากเสียงเต้นประชาชน กูดัง แต่ซอยต้องดังหันห้ามดังให้ตึงลงปากนิ่มแก่แล้วอ่ะ พระไม่นายมาได้ป่านนี้ คุณนายจอยจนกระแล้วกูก็ได้อ่ะ ผมเล่นเรื่องนี้ ซอยคือไปเลย มึงอย่าลืม ว่าตอมนี่เป็นบัตรเครดิตของคนจนนะปราบใดที่คนขอนตอมมัดปราบนั้น คนจนจะไม่มีเครดิต แต่มันเกี่ยวอะไรกับบัตรเครดิต บัตรเครดิตกับตอมเหมือนกัน กูตั้มนี่ว่าตอมบัตรเครดิตกับตอมนั้นมันผิดกันตรงไหนมันเหมือนกันเลยบัตรเครดิตก็ไว้ทำไรไว้รูด ตอมรูด รูด หรือว่าโกงเกี่ยวต่างกัน มึงอยากให้คนจนมีเครดิต ยกว่าคนกินตอมไม่ต้องมีความผิดแต่จะมีความสุข จริง คือมันเป็นยาเสพติดยาเสพติดถูกประเภทก็จับหมดก็จับมากจากกันนะกันนั้น เอาไว้ยามึงหนังเอาปากเกียนอยู่สักที จับตา มากมันไม่ไหลแรงยันหูแดงแผลเปิ้ลกันเลยไม่แต่ขึ้นไม่ขึ้นมาได้กินหรอมาก อ๋อ ไม่ได้แรงปลื้อ กูยันมากแม่เต้าไปดูหนุ่มมูขี้ปลาใต้ต้นเรือน หันรวมแรงว่าตอมอยู่ อันนั้นปนันแต่กูมากระได้ เรากูเตี้ยงรู้ไม่ได้ จับแล้วกันนะมาก คือนู่นกวางกูนั่นนู่นนะ คือตมนี่มันกินเฉยๆก็ไม่ว่าแต่ก็กลัวว่าเด็กมันได้ทำซี่คูณรอย แล้วเด็กมันวิ่งไม้พลัดจะไปตามเต้าโอ้มาเข้าใจไหมเป็ดนั้นเว้นจี้อยู่ในหนังนะ ไม่ไรเลย คือไม่ใจต่ำไอ้วิ่งไม้พลัด ซี่คูณรอยในที่นี้ไม่ถึงว่าตมตม ให้ได้ก็ตมตม ตมตมนี่ ตมใจเด้อใจรถไฟ โอ้เห็นแม่ว่างตั้งปุ้ง แต่ว่าดีมันเนี่ยบอกกินตมตมใจรถไฟ สวยเวลาตัดยางก็กินถึงมันต้องจัดเจียง เดินไฟแลบตั้งดูดื้อแปลมแปลมแปลมลอดลอดจอดลอดจอด
เนี่ยกูเนี่ยปรับจริงเรื่องก็กูยอมรับเลย คนเรานะแก้วนะมันจะแบบนู้นแบบนี้ละ มันจะแรงรัดลวกนะจริงนะทำใจยังเบียร์กี่ร้อยล้านนี่ตะเคยเอียดอย่างว่าปรับ จริง กูตีหม้อครั้งแรกอายุ18 ปี ป้าหม้อนวดป้ากาวองปิดไฟเรียบร้อยมันนอนเล่นไก่กูมันตามขึ้นคำกูร้องแล้วบานไปห้าพอเลย มันตามเพื่อมันว่าปีกาปียังไม่ตัดใจดื้อตีกะ จามรองอยู่นะ เคยไปได้เต่าใจดื้อรวมโลกมันแล้วไม่ยอมพวงโลกเมา บาด ไอ้จริงกูยอมรับจริง นี่ได้เมียเต็มโยโย่กันรอบกันทุกวันจอยมันเมียมันรับไม่ได้เลย โยกันไม่มีความสุขเลย
ที่บ้านเลยคะ
ครับ คือนั้นเมียว่าปิโตฉันก็พูดตรงๆเลยตนไม่เคยทำให้ฉันมีความสุขเลยวันนี้เราตัดสินกันด้วยครั้งสุดท้าย นะตนทำเพื่อก็ได้ให้ฉันเอ่ยปากว่าพ่อ ให้ฉันถึงใจแล้วเอ่ยปากว่าพ่อฉันให้ปัญหา มึงทำเพื่อกูก็ทำเหมือนที่เคยทำครึ่งจะบงเลือแต่เมียนอนเฉย กูเหนื่อยกูเพื่อแล้วทีนี้กูบีบคอเมียว่าพ่อแล้ว ได้ปัญหากู มันโรคเปรตได้ไร น้อยกูแหละ บายไต้บายบานกูเลยเพื่อน จริง
แต่พี่ทองกับพี่โถนี่เจ้าชู้ พี่แก้วนี่ไม่จีบผู้หญิงเลยคะ
ผมแก่แล้วเนาะตื้อจีน
อะไรนะคะ
ตื้อจีนโรจีนอะไร จีน
ตื้อจีนแล้วกู จัดก็ไม่กล้าต้อง
ใจ
อ๋อคนใจเรานึกถึงบุญคุณจัดมั่งเลย จัดมีบุญคุณกับคนใจ
บุญคุณร้อย
อ๋อจะไม่คนหลักไม่ใจร้อย
ใจจ้าง
ทำหน้าใจร้อยเต้นหน้า
ใจวัวใจควาย
แม้แต่ถึงยุคปัจจุบันเลยอาบน้ำอย่างใจนกแก้ว จัดเป็น พูดเปล่าอย่างใจกระต่ายเลย ล้างห้องน้ำมืออย่างต้องใจเพชรแล้วนั้น เราดินจ้อมือต้องผึ่งกอบเด็กนั่นแหละ แม้แต่ปลาเนี่ยวัดต้มน้ำร้อนมืออย่างใจกานั่นแหละ ชัดเป็นแหละ
อันนี้กูยอมรับ